สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแบกือ คือวันนี้ผมจะมา นี่ก็คือแจ่วที่ผมตำมาอยู่เฮือนนะ คือวันนี้ผมจะมากินหมากม่วงกกที่ กกของพ่อหมู่ผมเอง เดี๋ยวผมจะเกียมไม้ต่อยนะท่านผู้ชม แต่เขาไม่ให้นะ เพราะว่าผมขอเขาแล้ว ຂໍໃຫ້ເດີ ມ່ວງນີ້ເດີ.
ປະໄວ້ກິນສຸກເດີ ຫ້າມເດີ.
ຫ້າມຫຍັງອີກ?
ປະໄວ້ກິນສຸກ.
ເອົາ ຊິເປັນຫຍັງ ໜ່ວຍດຽວໜຶ່ງ.
ປະໄວ້ກິນສຸກ.
คือเจ้าของเขาไม่ให้ผมปิดกิน เห็นไหมท่านผู้ชม มันก็ยากอีกนะ ผมต้องเอาอาชีพเก่าผมมาใช้อีก เดี๋ยวผมจะไม่ปิดนะ เพราะว่าเจ้าของเขาไม่ให้ปิด เดี๋ยวผมจะขึ้นไปกินคากกเลย เห็นไหม นี่ก็คือแจ่วที่ผมเตรียมมานะ ผมจะปิดกินก็ไม่ให้ปิด เฮ้ย นิต้า มาเตรียมยื่นแจ่วให้ผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปกินคากกเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่าเจ้าของเขาไม่ให้ปิดไง ผมก็ขึ้นไปกินคากก ผมก็ไม่สนนะ มันไม่ใช่กกของพ่อผมไง พ่อผมไม่ได้มาปลูก ผมอยากกินผมก็กินเลย ผมไม่สน เอาขึ้นยังไงวะ
อุ้ย
ผมไม่รู้ว่าผมจะขึ้นยังไงนะ เตรียมยื่นแจ่ว คุณนิต้า เดี๋ยวผมจะขึ้นไปกินคากกเลย
วันนั้นผมขึ้นกินแจ่ว
ถ้าไม่เห็นคลิปต่อไปแสดงว่าผมตกลงนะท่านผู้ชม ไม่ให้ปิดผมก็ไม่ปิด จะขึ้นมากินคากก เฮ้ย มือกล้อง เอากล้องมา เดี๋ยวผมจะกินผู้เดียวอยู่เทิงนี่แหละ
ໂອ້ຍ ຊິຍື່ນແຈ່ວໃຫ້.
ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม ลูกสาวผมยื่นแจ่วให้ คนสนับสนุน
ເອົາ
เอาแจ่วมา โอ้ย ผมว่ามันคว่ำใส่หน้าคุณคักๆ ยากนะ ขอบใจนะสำหรับแจ่ว นี่ก็คือแจ่วของผมนะ เดี๋ยวผมจะทำการกินดู กินยังไง คุณอยู่ลุ่ม ผมอยู่เทิง เดี๋ยวผมจะทิ่มลงไปให้คุณกินนะ
ຂຶ້ນນຳເຈົ້າ.
ว้าย ขึ้นบ่ได้นะ ถ้าเดี๋ยวคุณตก เนี่ยก็คือກົກໝາກມ່ວงนะ เดี๋ยวผมจะทำการกินเลยนะท่านผู้ชม โอ้ ມົດຫຼາຍເຕີບเลยนะตอนนี้ ผมว่าผมคงจะไม่รอดนะท่านผู้ชม ຮັງມົດແດງບັກໃຫຍ່ ผมຍ່າງໄປເຕະຮັງມົດແດງเมื่อกี้นี้ อื้อหือ เดี๋ยวผมจะถ่ายฮังมดแดงให้ทุกคนเบิ่งนะ ผมว่าผมคงจะไม่ได้กินคากกอะนะ ມົດແດງມັນຫຼາຍ นี่เห็นไหมทุกคน <laughs> ผม เอ้ย อีแม่เจ้า ผมไปเตะฮังมดแดงเมื่อกี้นี้ ดู เอ๊ะ มันกัดผม ช่วยผมหน่อย ผมต้องเปลี่ยนง่าแล้วท่านผู้ชม เพราะว่าผมกินอยู่แบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าผมปิดนี้เจ้าของมันฮ้ายเลยนะ ผมต้องกินคากก ผมต้องหาง่าใหม่ก่อนนะท่านผู้ชม โอ๊ย มดมันหลายมากเลยท่านผู้ชม คือตอนนี้ผมได้เปลี่ยนง่าใหม่แล้วนะ ไอ้ มดก็พอมด ผมว่าผมจับกล้องไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะให้คนอื่นจับกล้องให้ผมดีกว่า มันกินไม่ได้ มดหลาย แล้วผมจะกินยังไงวะ ผมต้องเอาแจ่วตุ้ยแซวเนี่ย เอาแจ่วใส่หมากมันก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาปากไปกินวันนี้ ยากลำบากเนาะ เอ้ย อีแม่มด โอ้ย ผมว่าโทรศัพท์ผมน่าจะหลุดมือลงคักๆ เนี่ย โอ้ย กัดสะดือกู ควาย มดหลาย ว่าผมซื้อกินดีกว่านะ มดบักหลายๆ มัน ถ้าลำบากปานนี้กูว่ากูไม่กินดีกว่านะ โอ้ย ไอ้ โอเค ควายเอ้ย หมากมันใหญ่ มันไม่ดมปากผม อื้อหือ ได้แล้วคำหนึ่ง มันกินโคตรยากเลยท่านผู้ชม ปิดแน่ก็ไม่ได้เนาะ ผมว่าผมเปลี่ยนท่าดีๆ ก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอาแจ่วตุ้ยใส่มันอีกบาดหนึ่งนะท่านผู้ชม คือผมจะกินแต่คำเดียวเมื่อกี้นี้ ผมไม่อยากปิดนะ เพราะว่าผมกลัวมันฮ้ายผม เอ้ย เกือบตก เกือบกูนี่แหละตก เอ้ย ลำบากอีหลี ผมว่าผมซื้อกินง่ายกว่านะ ผมต้องคลานไปค่อยๆ กินแบบนี้ ดู ถ้าผมตกนี่ผมว่าผมน่าจะขาหักเลยนะท่านผู้ชม เห็นไหมแจ่ว ผมเอาแจ่วทา เอ้ย มันกัดคอผม ยากลำบากอีหลีนะ ลำบากจริงๆ นะท่านผู้ชม ดู มันถืกดังผม ผมจะกินยังไงวะ ผมจับกินเลยนะ แซ่บนะ กินคากกแบบนี้มันโคตรแซ่บเลยท่านผู้ชม ໝາກມ່ວງດົກອີ່ຫຼີ เอ๊ะ ใช่ปะ อีกหน่วยหนึ่งที่ผมจ้ำแจ่วไว้ รสชาติมันโอเคมากเลยท่านผู้ชม ก็อร่อยนะ เอ๊ะ กัดคอผม ให้คุณจับกล้องให้ผมหน่อย นะ เพราะว่าผมให้คนอื่นจับกล้องให้ผม คือผมหึงโง่ผมมากเลยนะ ผมขอกินดีๆ ก็ไม่ให้ปิด ไม่ให้ปิดผมก็กินคากก เดี๋ยวผมจะกินเหมือนทั่วนี่ ผมจะกัดแนวละอันแนวละอันเลยนะท่านผู้ชม ซุปหน่อย อร่อยมากเลยนะ
โอ้
เห็นไหม ໝາກມ່ວງກົ້ນຊອກ.
เห็นไหมท่านผู้ชม ผมกัดกินแบบนี้แหละ ขอดีๆ มันไม่ให้ ผมจะขอลงก่อนนะตอนนี้ เพราะว่าผมอิ่มแล้ว เอ้ย ตอนนี้ผมแสบตา แจ่วมันเข้าตาผม เรียบร้อย การกินหมากม่วงของผมเห็นไหม ดูหิมดัง ตอนนี้ผมแสบมากเลย เอาเป็นว่าผมจะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมขอตัวไปล้างหน้าก่อน บ่ได้ปิดเด้อ